จัดให้ตามคำขอ เรามาทวนคำศัพท์กันดีฝ่า อ่าเรามาทวนคำศัพท์กันดีฝ่านะคะ เอ หนึ่ง ไม่ค่อยจะแน่ใจเท่าไหร่แล้ว เอ หนึ่ง โทษค่ะ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง บัก เอ สอง เอ สาม บี หนึ่ง บี สอง บี สาม ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม อ้าวอ่านได้แล้วเขียนได้ไหม ไม่ได้ มีคลังอาวุธอยู่กับตัวไหม อ่ามีอ้าวเราจะมาเขียนคำศัพท์แข่งกัน ทั้งต้นทางและปลายทางเขียนบนกระดานดำ อ่า อ้าวให้เวลาดูให้เวลาดูหนึ่งนาที ให้เวลาดูนะ เอาละ พร้อมหรือยัง อ่าแบ่งเป็นสองทีมทีม A กับทีม B อ่าอ้าวส่งตัวแทนกลุ่มละหนึ่งคน อ่าออกมาเลยกลุ่มละหนึ่งคน มาเลยค่ะ อ่าคำที่หนึ่งที่จะให้เขียน คือคำว่า หยิบเลยค่ะหยิบปากกาไว้เลยคือคำว่า ดัก หาเองสิ ปรึกษากันให้ดีอยู่ไหน ดักดักคืออะไร ไม่ใช่บักดัก เป็ด ดัก ไม่มีแต่เรียนแล้วไง เอาช่วยกันหาแล้วดักเขียนยังไงเอ่ยขึ้นต้นด้วยตัวดี
ไม่อยากได้ดี ไม่อยากได้ดี ไม่อยากได้ดี
เดี๋ยวปากกาแห้งอย่าไปเปิดไว้ เขียนไปเลยไม่เป็นไร กลุ่มภายในกลุ่มนั้นต้องช่วยกันนะไม่ใช่ให้หิรันเขามาคนเดียว ปรึกษากันก่อน อ้าวหมดเวลา อ่าเปิดดักมีตัวอะไรลูก D U C K ดักเอาว่าตามใหม่ค่ะ อ่าตัว D เขาใหญ่ไปนิดนึงเอาให้มันเท่าๆกันอ่า ดักอ่าทีม A ได้ รูปหัวใจถือไว้อ่า ต่อไปคำต่อไป คำว่า dog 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 ตัวนี้ไม่เอาขยับแบบนี้ขออะไร เขียนดีๆ
โอ้ครับว่า
นี่ไงมีต้องหลายแท่ง หาเอาดิ
ไปประกันสีดำไปอ่ะ
ปิด อ่ามาดู มาดูพร้อมกันเด็กๆบอกว่า D O G ตัวนี้มันใช่ D ไหม ไม่ใช่ตัวนี้มันตัวอะไร B ถูกหรือผิด ผิด อันนี้เหมือนกันเลยถูกหรือผิด ผิดอ้าวแก้ใหม่คำว่า dog หนูเขียนตัวใหม่เลยหนูเขียนตัวใหม่เลย อ่านั่งที่อย่า อย่าเคาะอย่าเคาะอย่าเคาะ อ่ามาดูพร้อมกันค่ะ พร้อมกันตัวอะไรเอ่ย D dog เอาใหม่ค่ะ ถูกไหมถูกไหมถูกทีมนี้ก็ถูกค่ะอ่าต่อไป คำว่าอ่ะ คำว่า cat cat
ใครแย่งมาเขียนแล้วเนี่ย เขาเองมีอะไร พ่อคุณครู ผิด ถูกพ่อ
อ่ากลุ่มไหนเสร็จแล้วนั่งที่ ปิด ถ้าไม่ปิดแล้วมันหมดอ่ะมาดูพร้อมกันค่ะคำว่า เอาใหม่พร้อมกัน C A T ออกเสียงด้วยเอาใหม่ค่ะ cat ถูกต้องค่ะทั้งสอง ทั้งสองทีมต่อไป อ่าต่อไปคำว่า fish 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 หนูเอาอันนี้สิลูกหนูเอาอันนี้สิลูกหนูเอาอันนี้ อ่ามาดูค่ะ พร้อมกันตัวแรกตัวไหนเอ่ย อ้าว เอาตัวไหนดีอ่ะตัวนี้ก็ได้ค่ะตัวอะไรเอ่ย F ตัวนี้เอาขึ้นไปนิดนึงนะลูกนะ เอาสูงนิดนึงอ่า F I พร้อมกันลูก S H อ่านว่า fish fish คืออะไร โอเคอ้าวถูกทั้งสองทีมค่ะ ต่อไป ขอเป็นคำว่า snake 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 คืออะไร อ้าวหาเลย ขอเป็นตัวพิมพ์เล็กได้ไหม ขอเป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมด ขอเป็นตัวพิมพ์เล็ก อ่าหมดเวลาหมดเวลา อ่าเป็นคำว่าอะไร มีตัวอะไรบ้าง S N A E snake snake คือ งูอ้าว อ้าวกลับไปดูที่สไลด์ใหม่ไปดูที่สไลด์ก่อน อ้าวทวนใหม่ทวนใหม่เอาใหม่ค่ะลูกพร้อมกัน bug Can you spell สะกดได้ไหมคำว่า bug อ่าสะกดคำว่า bug B R B U G bug ต่อไป สะกดคำว่า duck D U C K duck ต่อไปสะกดคำว่า dog ต่อไปสะกดคำว่า snake S N A K E snake ต่อไปสะกดคำว่า fish F I S H ต่อไปสะกดคำว่า flower ได้ไหมเอ่ย flower ใครเขียน flower ได้ ขอคนเดียวใครเขียน flower ได้ อ่ะฮิรันเขาบอกเขาเขียนได้อ่ะออกมาฮิรัน
ขอเขียนก่อน เคยมีอยู่
อ้าวนกขุนทองแข่งกันอ้าว สองคน หนูไปข้างนู้น หนูน่ะอยู่ข้างนี้ถูก อ่ามาดูคำว่า flower ที่เพื่อนเขียนนะ ข้างหลังตะวันตะวัน นั่งลงก่อนดูคำว่า flower เวลานักเรียนเขียนจะรีบยังไงนักเรียนดูนะตัวนี้นะ ตัว F ความสูงของตัว F กับตัว L เนี่ยต้องเท่ากัน นะคะสมมุติว่ามันเป็นเส้นบรรทัดไม่สมมุติเหรอเรื่องจริงเส้นบรรทัด อันนี้ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะอ่าสมมุติอันนี้เป็นเส้นบรรทัดถ้าหนูจะเขียน มันจะอยู่ประมาณบรรทัดครึ่งแบบนี้ นะคะ F แล้ว L มันก็จะต้องเท่ากันลูก ความสูงของของตัวอักษรน่ะมันจะเท่ากัน เห็นไหม นะคะความสูงของตัวอักษรจะเท่ากันอันนี้มันตวัดเยอะเกินเอาแค่นี้พอลูก อ่าเห็นไหมส่วนสูงความสูงจะเท่ากันอ้าวสะกดพร้อมกัน F L W R ตัว R ดูนิดนึงนะคะลูกตัว R ตัว R เขียนไม่ยากเขียนง่ายๆถ้าหนูไปเขียนเล่นหางมากหนูจะเขียนยากลากตรงลงมานะตัว R แบบนี้นะดูนะ หลังอิสริยาภรณ์ ตัว R อย่างนี้นะพอหนูขีดลงมาอย่างนี้นะคะ นะหนูทวนมันขึ้นไปนิดนึงแล้วก็ไปอย่างนี้เลย หนูไม่ต้องไปเอาแบบนี้ แล้วก็มาโค้งมันม้วนๆเยอะๆแบบนี้เดี๋ยวหนูก็จะงงเอ๊ะจะโค้งเป็นดอกไม้โค้งเป็นอะไรดีเอาตรงเลยนะคะลากแล้วก็ขึ้นไป แล้วก็มีช่องห่างนิดนึงได้ไหมอ่าได้นะคะเอาละดูต่อเลย ดูอันนี้ค่ะเอาละ อ่าดูใหม่